คลิปนี้ค่ะจะพามาชมที่ดินแปลงสวยค่ะ เป็นที่ดินที่เหมาะที่จะซื้อเก็บเอาไว้เพื่อสร้างบ้านสวนได้นะคะ จะมาทำขุดลอกเป็นโคกหนองนาได้นะคะ หรือจะมาขุดสระเลี้ยงปลาทำเป็นไร่นาสวนผสมก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ คลิปนี้ค่ะจะพามาชมที่ดินแปลงสวยค่ะ เป็นที่ดินที่เหมาะที่จะซื้อเก็บเอาไว้เพื่อสร้างบ้านสวนได้นะคะ จะมาทำขุดลอกเป็นโคกหนองนาได้นะคะ หรือจะมาขุดสระเลี้ยงปลาทำเป็นไร่นาสวนผสมก็ได้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ข้อดีก็คืออยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนะคะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านหมู่บ้านเนี่ยอยู่ห่างจากเราไปเพียงแค่ประมาณ 30 เมตรเท่านั้นเองนะคะ มีด้านหน้าอยู่ติดกับถนนสาธารณะเลยนะคะ ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 6 เมตรเลยนะคะ รถยนต์สามารถวิ่งสวนทางกันได้นะคะสำหรับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินก็จะเป็นถนนดินนะคะ อย่างที่เห็นตามภาพนี้นะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะมีรูปแปลงที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามเลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยหันมาทางทิศตะวันออกค่ะ มีความกว้างด้านหน้าอยู่ที่ 45 เมตรนะคะ และความยาวลึกจากด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะคะมีความยาวหน้าแปลงถึงท้ายแปลงถึง 58 เมตรเลยนะคะเป็นที่ดินที่มีรูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าดินดีมากๆเลยนะคะสำหรับแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านโนนยาคานะคะ หมู่ที่ 7 ตำบลขามสแกแสง อำเภอขามสแกแสง จังหวัดนครราชสีมาค่ะอยู่ใกล้ๆกับถนนลาดยางทางหลวงชนบทเส้น 2150 เข้ามาในแปลงภายในแปลงที่ดินของเราก็เพียงแค่ประมาณ 700 เมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ใกล้ถนนลาดยางเส้นหลักเพียง 700 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ดินดีค่ะ ดินเป็นสีดำๆดินเป็นดินร่วนสีดำๆเหมาะ กับการปลูกพืชมากเลยนะคะปลูกพืชผักอะไรก็งามนะคะสำหรับดินในภายในแปลงที่ดินของเรานะคะ ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะก็ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะไปยังโรงเรียนบ้าน นนยะคาโนนเจงได้ด้วยนะคะ ห่างจากโรงเรียนมาก็ประมาณเพียงแค่500 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ทางเข้าออกเนี่ยสะดวกนะคะ สามารถเข้าออกแปลงที่ดินของเราได้ถึง 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ อยู่ห่างจากตัวอำเภอขามสแกแสงโรงพยาบาลขามสแกแสง ห้างสรรพสินค้า ตลาดสดเทศบาลมาก็ประมาณ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ตามที่เกริ่นข้างต้นนะคะ ข้อดีของที่ดินแปลงนี้ก็คือ มีเส้นทางการเข้าออกที่สะดวกและก็อยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอขามสแกแสงมาเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ สำหรับบริเวณนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมาก็ประมาณ 196 เมตรนะคะ ไม่มีประวัติน้ำท่วมอย่างแน่นอนค่ะจุดที่เรายืนอยู่นะคะก็จะเป็น ด้านหน้านะคะด้านหน้านะคะสำหรับ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะมีด้านหน้ากว้างอยู่ที่ 45 เมตร และยาวลึกจากด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงเนี่ย 58 เมตรนะคะ ปัจจุบันนะคะก็รังวัดแล้วก็ มีเสาคอนกรีตนะคะที่พ่นสเปรย์สีแดงๆนะคะอยู่ ทั้ง 4 จุดของด้านแปลงที่ดินเลยนะคะ ก็มีแนวเขตที่ชัดเจนด้วยนะคะ มีแนวคันดินนะคะ ก็จะปั้นจากเป็นแนวเขตนะคะ ก็ มีเสาคอนกรีตปักอยู่ทั้ง 4.4 ด้านของแปลงที่ดินเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็มีแนวเขตชัดเจนค่ะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านเนี่ยคือใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเราเลยนะคะห่างจากแปลงที่ดินของเราไปก็เพียงแค่ประมาณแค่ 30 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ทางเข้าออกก็สะดวกด้วยนะคะเป็นที่ดินแปลงสวยแปลงหนึ่งที่ใครที่กำลังมองหาที่ดินที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวน หรือจะซื้อเก็บเอาไว้เพื่อเป็นทรัพย์สมบัติได้นะคะ จะมาทำเป็นโคกหนองนา หรือจะมาทำเป็นไร่นาสวนผสมทำเกษตรผสมผสานได้นะคะขุดสระเลี้ยงปลาได้นะคะ ก็ ใครที่สนใจนะคะที่ดินแปลงสวยๆแปลงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดทางเราได้นะคะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ เนื้อที่1ไร่2งานนะคะ ขายยกแปลงในราคา 300,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ สำหรับเอกสารนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการ แบ่งแยกอยู่นะคะ รอรับโฉนดใบใหม่ก็ไม่เกินเดือนพฤษภาคมเดือนหน้าภายในเดือนหน้านี้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะจองในราคาเพียง 5,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ และ ค่าใช้จ่ายวันโอนก็ผู้ขายออกให้ทั้งหมดด้วยนะคะ จองเพียง 5,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะ เดินทางมาดูที่ดินก่อนได้นะคะ ตามพิกัดนะคะ เราจะให้พิกัดเอาไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถเดินทางมาดูที่ดินได้นะคะ หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ มาที่เบอร์โทร 0814133164 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามได้ที่ LINE แอดได้นะคะ LINE ของเราก็จะเป็น @pakin999 ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ